สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมช่องแม่มอญชาแนลแนวทางเลขเด็ดนะคะ วันนี้ทางช่องก็จะได้นำตัวเลขมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้วันหวยออกแล้วค่ะ ไปรับชมแนวทางท่านแรกกันเลยค่ะ เด่นบนนะคะ คู่โต๊ด เด่นบนที่1ค่ะ คู่โต๊ด17 3ตัวตรงๆ751 51 15 วันที่1เดือน3 64จากแอดณภัสสรนะคะ ขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาตามต่อที่ชุดต่อไปเลยค่ะ มาจากควายนำโชคนะคะ แนวทางการเสี่ยงโชควันที่1เดือน3 64 บนและล่างนะคะ ชุด2ตัว48 41 42 49 เน้นที่48นะคะ มาตามต่อกันที่รัฐบาลชุดเต็มของพี่ควายคนโก้นะคะ วันที่1เดือน3 64 เด่นที่5นะคะ ชุด2ตัว52 54 57 82 84 87 92 94 90 ชุด3ตัว384 762 924 เด่นที่452นะคะสำหรับพี่ควายคนโก้ ขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชุดมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ วันที่1เดือน3 64 วิ่งบนล่างที่7และ6นะคะ ชอบส่วนตัวก็คือชุด3ตัว674 367 947และ147ค่ะ ขอบคุณแนวทางค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดของคุณไก่นะคะ วันที่1เดือน3 64 เด่นบนที่6และ4นะคะ เด่นล่างที่7ค่ะ ชุด3ตัว4 6 7นะคะ ชุดเดียวเน้นๆเลยค่ะ ชุด2ตัว5 6 5 7 4 6 4 7 6 7 9 4 9 6 9 7 2 9และ59ค่ะ ขอบคุณแนวทางคุณไก่ค่ะ มาต่อกันที่ชุด ตัวเลขดังแห่งวัดกุดแห่นะคะ ตัวนี้ดังมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ออกมา เจ้าก็อั้นเป็นที่เรียบร้อยทุกสำนักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาลุ้นกันเฉยๆก็แล้วกันค่ะ ใครที่ซื้อทันก็โชคดีไปนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะ ชุดตัวเลข 3 ตัว 754 ชุด 2 ตัว 52 และ 00 ค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดสรุปบนของแอดวิมลพวงน้อยนะคะ วันที่ 1 เดือน 3 64 สรุปบนชุด 3 ตัว 786 886 2 ตัว 86 และ 68 ค่ะ สรุปล่าง 75 และ 74 ค่ะ ขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ มาตามต่อกันที่ชุดตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 3 64 แม่น้ำหนึ่งฟันที่ 6 นะคะ เน้น 62 92 ชุด 2 ตัวมี 96 ด้วยนะคะ แล้วก็ 46 เลขครูบาไก่ค่ะ ส่วนชุด 3 ตัว 962 ค่ะ ชุดเดียวเน้นๆ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แม่น้ำหนึ่งบอกนะคะ ส่วนเลขธูปแม่น้ำหนึ่งให้เป็น 938 93 98 และ 38 นะคะ เลขธูปตัวที่อยู่ตรงกลางไม่แน่ว่าจะเป็นเลข 3 หรือเลข 9 นะคะ และอันนี้แล้วแต่ใครจะมองเห็นเป็นอะไรนะคะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูค่ะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอบคุณแนวทางแม่น้ำหนึ่งด้วยค่ะ มาต่อกันที่หวยเงินเทวดาใครก็อยากได้นะคะ วันที่ 1 มีนาคม 2564 พระอาจารย์เมตตาให้มางวดนี้ วิ่งบนที่ 6 นะคะ ส่วนตัวเลขเด่นก็จะมี 196 เป็น 3 ตัวนะคะ ชุด 2 ตัวเด่น 96 61 และ 91 ค่ะ ชุด 3 ตัวที่ให้มามีอีกนะคะ 168 728 951 926 ส่วนวิ่งล่างที่ 9 นะคะ ตัวเลขเด่น 9 ชุด 2 ตัว 02 29 89 ค่ะ กันบนล่างก็คือ 26 28 48 51 และ 68 ค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดของถนนสายบางนาตราดนะคะ วันที่ 1 เดือน 3 64 ชุด 3 ตัวให้มา 291 227 ตัวเลข 291 น่าจะเน้นนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดง ชุด 2 ตัว 63 และ 61 2 ตัวก็เน้นที่ 63 ค่ะ ขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ มาตามต่อกันที่สูตรพิชิต 3 ตัวบนของอาจารย์เพชรไพลิน นักคิดมือหนึ่งสมองกลแชมป์ตัวจริงนะคะ ท้าลอง 3 ตัวตรงงวดนี้ต้องออก ชุดตัวเลขก็มี 613 614 113 114 623 624 123 และ 124 ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์เพชรไพลินด้วยนะคะ มาตามต่อกันที่ชุด 3 ตัวของแอดเมษานะคะ วันที่ 1 เดือน 3 64 259 589 528 982 แอดเมษาค่ะ ขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดนี้เลยนะคะ เน้นล่าง ชุดนี้ให้เข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะคะ ตัวเลขน่าสนใจมากเลยทีเดียว เน้นล่างเด่นที่ 9 และ 3 นะคะ ชุด 2 ตัว 95 98 35 38 แถม 91 และ 93 ค่ะ ขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ มาตามต่อกันที่ชุดของเซฟต้นแม่แจ็คกี้นะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 3 64 วิ่งบน 0 วิ่งล่าง 8 นะคะ ชุด 2 ตัว 04 01 07 08 85 82 86 87 ชุด 3 ตัว 904 901 907 908 กันที่ 38 และ 36 นะคะ ขอบคุณแนวทางแม่แจ็คกี้เซฟต้นด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชุด 3 ตัวของแอดเปเล่นะคะ 228 237 238 221 278 และ 281 ค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดกุหลาบสีม่วงค่ะ วันที่ 1 เดือน 3 2564 ชุดบน 192 241 642 962 ชุด 2 ตัว 41 42 62 92 กันเบิ้ล 1 ชุดนะคะ 922 ค่ะ บนตัวเดียว 2 นะคะสำหรับกุหลาบสีม่วง ขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาตามต่อกันที่ของเฉินหลง JK นะคะ บนล่างชุด 3 ตัว 296 297 298 ชุด 2 ตัว 96 97 98 ล่าง 29 และ 59 ค่ะ 296 ก็ตรงกับของแม่น้ำหนึ่งนะคะ 9698 ก็ตรงกันอีกค่ะ รอดูนะคะว่างวดนี้จะมาไหมนะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่แม่มอนเพิ่งจะเคยเห็นค่ะ ก็เลยนำมาให้ดู ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอบคุณแนวทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลมานะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคน จงโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ